เรียกได้ว่าเกิดปรากฏการณ์ตั้งแต่ยังไม่เปิดกล้องเลยนะครับสำหรับภาพยนตร์คายอ้อแค่บอสโจโยมนินเนี่ยเอ่ยปากว่าจะทำภาคสองตอนนี้ครับทุกคนมีผู้ใหญ่ใจดีเหมาโรงภาพยนตร์ไปแล้วสามรอบด้วยกันนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังครับว่ามีใครกันบ้างที่เหมาโรงภาพยนตร์นะครับติดตามความเคลื่อนไหวกันอย่างต่อเนื่องเพราะว่าล่าสุดเนี่ยบอสโจเผยว่าตอนนี้ได้วางตัวผู้เขียนบทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทั้งพี่นิกกี้ทีมงานขอบตาดำและบอสโจโยมนินเองครับทุกคนที่ได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าตอนนี้ได้คนเขียนบทเป็นที่เรียบร้อยแล้วและไม่คิดว่าจะเป็นคนนี้นะครับซึ่งยังไม่ได้เปิดเผยให้กับประชาชนเนี่ยได้รับทราบว่าเป็นใครครับที่จะมาเขียนบทภาพยนตร์คายอ้อสองท่ามกลาง เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนที่รู้สึกตื่นเต้นกันเป็นอย่างมากเลยนะครับและเมื่อวานนี้นะครับทางด้านเพจคายอ้อก็มีความเคลื่อนไหวนะครับบอกว่าคายอ้อสองยังไม่เปิดกล้องขอบพระคุณผู้มีพระคุณเหมามาสามรอบนั่นเองครับทุกคนโอ้โหก็ถือว่ากระแสแรงตั้งแต่ยังไม่ได้เปิดกล้องจริงๆนะครับเรียกได้ว่าผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยเขาก็เล็งเห็นเนาะว่าบอสโจยูมานินเนี่ยเขาทำอะไรเขาทำจริงจังจริงๆอย่างภาพยนตร์คายอ้อภาคแรกเนี่ยทำออกมาได้ดีกวาดรายได้ถล่มทลายไปถึง เก้าสิบห้า ล้านบาทในทุกๆแพลตฟอร์มนะครับซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงมากๆกับหนังไทยในปัจจุบันนี้นั่นเองครับทุกคนก็ไม่แปลกใจที่หลายคนจะเหมาให้กับท่านผู้ชมเนาะหรือว่าแฟนคลับของเขาเนี่ยได้เข้าไปชมกันแบบฟรีๆอ่ะทีนี้การเหมาโรงภาพยนตร์บางคนก็จะบอกว่าเหมาให้แต่ เอฟ ซี หรือเปล่าหรือว่าคือได้เงิน เก้าสิบห้า ล้านบาทเนี่ยเฉพาะรอบเหมาหรือเปล่าจริงๆแล้วการเหมาโรงภาพยนตร์เนี่ยมันไม่ได้แบบจำนวนเยอะขนาดนั้นเขาได้แค่หลักล้านกว่าๆเท่านั้นเองครับทุกคนแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับหนังเขาสร้างรายได้ด้วยตัวของเขาเองนั่นเองครับด้วยกระแสบอกต่ออะไรต่างๆจนทำให้ตอนนี้คายอ้อนะครับทะลุไปถึง เก้าสิบห้า ล้านบาททุกแพลตฟอร์มนั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูกันบ้างครับทุกคนว่ามีใครเหมาโรงภาพยนตร์บ้างนะครับเริ่มต้นตั้งแต่คนแรกเลยครับทุกคนเนาะเป็นผู้จัดนะครับงานสำราญแลนด์แดนมักม่วนที่จังหวัดยโสธรซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับโดยพี่หนุ่มยศนั่นเองครับทุกคนเฮงเฮงปังๆและงานนี้ขอบอกนิดนึงว่าทีมข่าวกระแสก็ไปร่วมงานเช่นเดียวกันนะครับก็ฝากทุกคนติดตามความเคลื่อนไหวด้วยกับงานสำราญแลนด์แดนมักม่วนนะครับได้เหมาโรงภาพยนตร์ไปแล้วหนึ่งรอบโอ้โหนะครับทุกคนขอแสดงความยินดีกับบอสโจโยมนินด้วยนะครับต่อมาคนนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับแม่เฟิร์นแม่ฮักอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงครับทุกคนได้เหมาโรงภาพยนตร์เนี่ยเป็นรอบที่สองนะครับทุกคนแม่เฟิร์นวรรณภาครับเจ้าของแบรนด์ Pretty Girl นะทุกคนเป็นต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นครีมกันแดดหรือว่าอะไรต่างๆที่เป็นผลิตภัณฑ์ของแม่เฟิร์นเนี่ยที่อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงไปไลฟ์สดนั่นแหละครับทุกคนเป็นแบรนด์ของแม่เฟิร์นเนาะเขาก็ได้ใช้แบรนด์ตัวนี้มาเป็นผู้สนับสนุนนั่นเองครับเจ้าของแบรนด์ดังหลายผลิตภัณฑ์ที่ได้มีการเหมาโรงภาพยนตร์นี้ทางด้านเพจคายอ้อก็ได้โพสต์ขอบคุณนะครับขอให้เฮงเฮงปังปังนั่นเองนะครับอ่ะต่อมาครับทุกคนเป็นทางด้านซอฝันนี่ ซอฝันเนี่ยก็เป็นเนาะเป็นเน็ตไอดอลผู้มีอิทธิพลบนโลกโซเชียลเช่นเดียวกันเคยเหมาโรงภาพยนตร์แล้วตั้งแต่คายอ้อแรกและรอบนี้เหมาอีกหนึ่งรอบโอ้โหปรบมือให้ซอฝันหน่อยครับทุกคนเนาะไปอุดหนุนผลิตภัณฑ์ของซอฝันได้เลย search ไปในบ้านดำหรือว่าบ้านฟ้าเนี่ยทุกแพลตฟอร์มก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของซอฝันเนาะมีหลากหลายให้เลือกสรรนั่นเองครับทุกคนและเขาก็มาสนับสนุนภาพยนตร์คายอ้อสองนั่นเองนี่ครับปังมากๆเลยทีเดียวครับทุกคนติดตามความเคลื่อนไหวและปัจจุบันนี้ครับทุกคนต้องบอกว่าบอสโจยมนินทร์เนี่ยเขาประสบความสำเร็จในเรื่องของภาพยนตร์เนาะเมื่อวานนี้ไปเจอพี่หม่ำแล้วก็ไปเจอนักแสดงหลายๆคนครับจากภาพยนตร์ฟู้ดทัครักหมูเด้งซึ่งจะเข้าฉายเร็วๆนี้ครับซึ่งแน่นอนว่าหลายคนเนี่ยก็เข้ามาแสดงความยินดีกับบอสโจยมนินทร์นะไม่ว่าจะเป็นพี่แจ๊สชวนชื่นนะครับคุณแจ็คแฟนฉันพี่หม่ำจกมกรวมถึงคุณเป๊กนะครับทุกคนที่เข้ามาแสดงความยินดีกับบอสโจยมนินทร์เนาะกับการทำหนังคายอ้อและประสบความสำเร็จกวาดรายได้ไปถึง เก้าสิบห้า ล้านบาททั่วประเทศครับทุกคนก็ถือว่ามาดีมากๆคายอ้อแรกเนี่ยตอนนี้ยังอยู่ในโรงภาพยนตร์นะครับใครที่ยังไม่ได้เข้าไปชมเนี่ยรีบเข้าไปชมแบบด่วนๆเลยเดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องเด้อนะครับทุกคนและเมื่อวานนี้นะครับอย่างที่บอกว่านอกเหนือจากที่บอสโจเนี่ยไปร่วมงานเปิดตัวหนังแล้วบอสโจก็ไปหลายๆเรื่องต้องบอกแบบนี้ครับทุกคนและที่สำคัญเลยคือบอสโจให้ความสำคัญกับภาพยนตร์เนาะเพราะว่าหนึ่งเลยจะได้ดูแนวทางในการทำหนังของตัวเองนั่นเองครับทุกคนซึ่งแน่นอนว่าคายอ้อแรกเนี่ยทำเอาไว้ได้ดีมากๆเนาะทุกคนมีเสน่ห์มีความตื่นเต้นมีความแบบว่ามีน่าค้นหาอยู่ในนั้นแต่ภาคสองเนี่ยบอสโจเขารู้แนวทางของการทำภาพยนตร์แล้วและคิดว่าจังนะฮะแล้วก็สนุกแน่นอนกว่าภาคแรกแน่นอนครับทุกคนเพราะฉะนั้นรีบไปดูนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ชมภาพยนตร์คายอ้อนะครับทุกคนอ่ะผู้บริหารคนนี้เขาก็เต็มที่จริงๆกับทุกๆอย่างที่เขาทำนะครับเมื่อวานนี้นะครับทุกคน Thailand Box Office and Entertainment เนี่ยก็ได้ออกมาเปิดเผยเช่นเดียวกันครับสำหรับรายได้ของหนังไทยในปัจจุบันนี้นะครับน่ารักมากมากมากตอนนี้ทำรายได้ไปถึง ห้าสิบหกจุดสาม ล้านบาทท่าแร่นะครับทำรายได้ไปถึง สามสิบสอง ล้านบาทภาพยนตร์คายอ้อนะครับทุกคนอันนี้เป็นรายได้หลักๆของ Major Group นะฮะแล้วก็ เอส เอฟ Cinema แปดสิบหกจุดสี่ ล้านบาทครับทุกคนแล้วก็หนังเรื่องโสกาวิวัฒน์ซึ่งเพิ่งเข้าฉายทำรายได้ไปหนึ่งล้านบาทครับทุกคนก็ถือว่าคายอ้อทำรายได้สูงสุดจริงๆครับทุกคนด้วยแรงโปรโมทของบอสโจยมนินทร์ด้วยด้วยแรง support ของ เอฟ ซี แฟนคลับด้วยทุกๆภาคส่วนเนาะที่ทำให้คายอ้อเนี่ยแล้วทุกคนมาไกลขนาดนี้คืออีกไม่กี่ล้านเท่านั้นน่ะจะถึงร้อยล้านแล้วแล้วยิ่งคาดว่านะครับจะแตะไปถึงร้อยล้านในอนาคตอย่างแน่นอนหากรายได้รวมทั้งหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนโอ้โหปังมากๆเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นครับทุกคนติดตามความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับภาพยนตร์คายอ้อเนาะว่าจะเป็นยังไงบ้างเนาะสำหรับภาคสองซึ่งแน่นอนว่ายังไม่ได้เปิดกล้องแต่โอ้โหนะครับกระแสแรงตั้งแต่แรกเลยทีเดียวนะครับก็ฝากทุกคนด้วยติดตามความเคลื่อนไหวแล้วก็อย่าลืมไปชมนะครับตอนนี้คายอ้อยังอยู่ในโรงภาพยนตร์นะครับบัตรเพียงหกสิบเก้าบาทเท่านั้นครับแล้วก็ฝากเอาไว้ด้วยกันแล้วกันครับทุกคนสามสิบสิงหาคมนี้มีไลฟ์สดสตรีมมิ่งกลุ่มปิด meeting แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็ฝากทุกคนเข้าไปในกลุ่มปิดกันเยอะๆครับทุกคนบัตรเพียง ห หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทฝากเอาไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับ